ถ้าคุณค้นพบว่าทุกความทรงจำของคุณคือการโกหกที่ถูกสร้างขึ้นมาและคนที่คุณรักที่สุด อาจเป็นศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดคุณจะเลือกความจริง หรือเลือกมีชีวิตรอด เขาหันกลับช้าๆดวงตายังพยายามปรับกับความมืดในท่อเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งชัดเจนกว่าเดิม ฉันรอเธอมานานแล้ว หัวใจเขากระตุกเสียงนั้นไม่ใช่เสียงคนแปลกหน้าแต่เป็นเสียงที่เขาเคยได้ยินทุกคืนในความฝัน เธอที่อยู่ข้างหน้าเขาหันกลับมามองสีหน้าของเธอเปลี่ยนเป็นซีดเผือดริมฝีปากขยับอย่างไร้เสียง เงาหนึ่งปรากฏขึ้นในปลายท่อแสงไฟกะพริบเพียงเสี้ยววินาทีเผยให้เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยบาดแผลดวงตาคมกริบสะท้อนแสงสีแดง พี่ชายเสียงของเขาแทบไม่ออกจากลำคอความทรงจำเก่าๆถาโถมเข้ามาภาพเพลิงไม่คำสัญญาที่เขาทำลายและเลือดที่เปื้อนมือเขาเอง ชายคนนั้นยิ้มมุมปากในที่สุดก็หากันจนเจอ เสียงปืนดังสนั่นในท่อแคบแรงระเบิดเสียงทำให้หูอื้อเธอผลักเขาให้ล้มลงกับพื้นกระสุนเฉียดไปเพียงไม่กี่เซนติเมตร เสียงโลหะกระทบพื้นดังต่อเนื่องแสงไฟฉุกเฉินส่องสะท้อนบาดแผลบนใบหน้าของพี่ชายและรอยสักรูปเครื่องหมายที่เขาจำได้ทันที เครื่องหมายขององค์กรที่เขาหนีมาตลอดชีวิต เสียงหายใจของพี่ชายหนักและสั้นคล้ายสัตว์ป่าที่กำลังล่าเหยื่อแววตาเต็มไปด้วยความแค้นที่คุกรุ่นมานาน เขาค่อยๆลุกขึ้นจากพื้นสายตาไม่ละไปจากปลายกระบอกปืนที่กำลังเล็งตรงมาที่หัวใจเขา ทำไมพี่ถึงทำแบบนี้เสียงของเขาสั่นแต่พยายามควบคุมไม่ให้แตกหัก พี่ชายหัวเราะต่ำเสียงหัวเราะสะท้อนก้องในท่อจนขนลุกซู่เพราะแกคือคนที่ทำลายทุกอย่าง ภาพอดีตผุดขึ้นมาในหัวเขาทันทีเพลิงไม่คฤหาสน์เสียงกรีดร้องของพ่อแม่และเขา วิ่งหนีไปโดยไม่หันกลับ ไม่ใช่ฉันเขากระซิบฉันพยายามช่วยพวกเขา พี่ชายยกปืนขึ้นสูงกว่าเดิมโกหกต่อไปเถอะน้องชายแต่คืนนี้แกจะชดใช้ หญิงสาวที่ยืนข้างเขาก้าวออกมาขวางเสียงฝีเท้าของเธอก้องกังวานในความเงียบ หยุดน้ำเสียงของเธอเฉียบคมและเต็มไปด้วยอำนาจความจริงไม่ได้เป็นอย่างที่นายคิด พี่ชายชะงักสายตาเขาหันไปมองเธอเธอทำไมถึงอยู่ข้างมัน เธอจ้องกลับอย่างไม่หวั่นไหวเพราะฉันก็เคยถูกครอบครัวของนายทำลาย เงียบเสียงฝนด้านนอกยังคงตกกระทบโลหะดังต่อเนื่องมีเพียงเสียงหัวใจของทั้งสามคนที่เต้นไม่พร้อมกัน ทันใดนั้นเสียงระเบิดดังสนั่นจากด้านนอกโกดังแรงสั่นสะเทือนทำให้ท่อที่พวกเขายืนอยู่สั่นสะเทือน พี่ชายหันปืนไปทางทางเข้าเขาใช้จังหวะนั้นพุ่งเข้าใส่พี่ชายทั้งคู่ล้มกลิ้งในท่อเสียงปืนลั่นซ้ำจนโลหะสะท้อนเสียงเหมือนฟ้าผ่า เสียงปืนยังดังสะท้อนในท่อแคบไฟฉุกเฉินกระพริบถี่ขึ้นราวกับหัวใจที่เต้นแรงของเขา เขากับพี่ชายแย่งปืนกันกลางความมืดโลหะเย็นของปืนครูดกับมือจนเลือดซึมเสียงหายใจกระชั้นทั้งสองคนสับสนจนฟังไม่ออกว่าใครเป็นใคร หญิงสาวคว้าแท่งเหล็กขึ้นมาจากพื้นเธอพุ่งเข้าไปโดยไม่ลังเลฟาดใส่ข้อมือพี่ชายเต็มแรง เสียงกระดูกแตกดังกรอบแกรบปืนตกกระแทกพื้นกลิ้งไปตามท่อ เสียงกรีดร้องของพี่ชายดังลั่นแต่แววตาเขายังคงเต็มไปด้วยความเกลียดชัง แกไม่เคยรู้ความจริงพี่ชายคำรามพวกเขาตายเพราะคำสั่งของเธอ เขาชะงักสายตาหันไปมองหญิงสาวที่ยืนข้างตัวร่างเธอแข็งทื่อใบหน้าเธอซีดลงทันตา ไม่จริงเขาพูดเบาๆเธอบอกฉันว่า หญิงสาวกัดริมฝีปากดวงตาเธอสั่นไหวแต่ไม่พูดอะไร พี่ชายหัวเราะลั่นทั้งน้ำตาเห็นไหมน้องชายแกถูกหลอกมาโดยตลอด เสียงระเบิดอีกลูกดังขึ้นจากด้านนอกแรงสั่นสะเทือนทำให้ผนังท่อเริ่มร้าวน้ำสกปรกทะลักเข้ามาอย่างรวดเร็ว เธอคว้ามือเขาไว้แน่นตอนนี้ไม่ใช่เวลาถ้าเราไม่หนีเราจะตายกันหมด เขามองพี่ชายที่ยังนอนเจ็บเลือดไหลนองพื้นท่อแต่ดวงตายังจ้องเขาไม่กระพริบ ในเสี้ยววินาทีนั้นเขาต้องเลือก ช่วยพี่ชายที่เกลียดเขาหรือหนีไปกับหญิงสาวที่อาจจะหลอกเขามาตลอด เขาหลับตาแน่นเพียงเสี้ยววินาทีเสียงระเบิดและเสียงฝนด้านนอกดังประสานราวกับโลกกำลังพังทลาย เขายื่นมือไปคว้าพี่ชายลากร่างที่เต็มไปด้วยเลือดขึ้นมาจากน้ำในท่อแม้เสียงตะโกนจากหญิงสาวจะเร่งเร้าให้เขาหนีไปกับเธอ เขาคือครอบครัวของฉันเขาตะโกนเสียงนั้นสะท้อนก้องไปทั่วท่อมืด หญิงสาวกัดฟันแน่นแววตาเต็มไปด้วยความขัดแย้งแต่เธอก็ช่วยพยุงพี่ชายขึ้นมาด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย ทั้งสามคนพยายามปีนออกทางบันไดเหล็กขึ้นสู่ประตูอีกฝั่งเสียงฝีเท้าศัตรูตามมาใกล้ทุกทีเสียงปืนยังดังระงมด้านหลัง เมื่อพวกเขาผลักประตูเหล็กขึ้นแสงไฟส้มจากเพลิงไม่ภายนอกสาดเข้ามาเปลวไฟสะท้อนบนใบหน้าของพี่ชายเผยรอยสักรูปเครื่องหมายเดียวกับที่หญิงสาวมีบนไหปลาร้า เขาตกใจจนชะงักกลางบันไดทำไมเธอก็มีรอยสักแบบเดียวกัน หญิงสาวไม่ตอบน้ำตาเธอเอ่อคลอก่อนเธอจะพูดเพียงคำเดียว เพราะฉันคือคนที่ได้รับคำสั่งให้ฆ่าเธอ เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นไฟจากระเบิดลูกใหม่สว่างจนตาพร่าเสียงพี่ชายหัวเราะต่ำปนกับเสียงครางเจ็บ ตอนนี้แกเข้าใจแล้วใช่ไหมไม่มีใครที่แกไว้ใจได้อีกต่อไป เขายืนนิ่งท่ามกลางความโกลาหลหัวใจเต้นแรงจนแทบแตกเลือดเสียงฝนและเปลวไฟผสมเป็นกลิ่นคาวแสบจมูก เขากำปืนไว้แน่นฝนเย็นไหลผ่านมือที่สั่นระริกเสียงลมหายใจของพี่ชายและหญิงสาวดังผสมกับเสียงฝนที่ตกหนักราวกับเสียงกลองรบ ชายในชุดเกราะขยับเข้ามาใกล้ปากกระบอกปืนเล็งตรงมาที่พวกเขาไฟจากรถบรรทุกส่องเข้าตาทำให้ทุกอย่างพร่ามัว หญิงสาวก้าวไปยืนข้างเขาน้ำตาและเลือดผสมกันบนใบหน้าเลือกซะเธอกระซิบ พี่ชายหัวเราะเบาๆเสียงแหบพร่าจากบาดแผลฆ่าเธอซะ แล้วกลับมาหาครอบครัว หรือจะฆ่าฉันแล้วหนีไปกับคนที่โกหกแกมาตลอด เขามองทั้งสองคนหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิดออกจากอกความทรงจำเก่าและคำโกหกใหม่ปะทะกันในหัว เสียงประกาศดังขึ้นอีกครั้งเวลาหมดแล้ว เขายกปืนขึ้นเล็งไปข้างหน้าปลายนิ้วแตะไกปืนความเงียบกลืนกินทุกเสียง เขาลั่นไก แสงแฟลชสว่างวาบกลางความมืดเสียงปืนดังสะท้อนในตรอกแคบ ร่างหนึ่งทรุดลงกับพื้นเลือดไหลผสมกับน้ำฝนเป็นสีแดงเข้ม เสียงกรีดร้องดังขึ้นแต่ทันใดนั้น เสียงปืนจากอีกมุมดังประสานชายในชุดเกราะหลายคนล้มลงไฟสาดสว่างเผยให้เห็นร่างของคนที่ควรตายไปแล้ว ชายวัยกลางคนในสูทสีดำใบหน้าที่เขาจำได้ชัดเจนพ่อของเขา เขาช็อกจนยืนนิ่งปืนในมือแทบหลุดร่วงลงกับพื้น พ่อก้าวออกมาจากเงามืดฝนสาดกระทบสู่สีดำจนเปียกชุ่มแต่รอยยิ้มของเขากลับสงบนิ่งราวกับรู้ทุกอย่างตั้งแต่ต้น ลูกทำได้ดีเสียงทุ้มต่ำของพ่อดังชัดเจนท่ามกลางเสียงปืนเงียบลงฉับพลันแม้จะช้าไปหน่อย แต่ในที่สุดลูกก็เลือกถูก เขามองพ่ออย่างไม่เชื่อสายตาพ่อทำไม พ่อยังมีชีวิตอยู่ พ่อหัวเราะเบาๆสายตาเต็มไปด้วยความเย็นชาเพราะทุกอย่างที่ลูกเห็นเป็นสิ่งที่ฉันอยากให้ลูกเห็น หญิงสาวก้าวถอยหลังใบหน้าซีดขาวเต็มไปด้วยความตกใจนี่หมายความว่าทั้งหมดนี่เป็นแผนของคุณ พ่อหันไปมองเธอรอยยิ้มบางปรากฏบนใบหน้าเธอคิดจริงๆหรือว่าองค์กรจะปล่อยให้คนทรยศอย่างเธอหลุดรอดไปง่ายๆ พี่ชายหัวเราะทั้งน้ำตาเสียงเจ็บปวดแต่เต็มไปด้วยความประชดฉันบอกแล้ว ไม่มีใครที่นายไว้ใจได้อีกแล้ว เขาเริ่มหายใจถี่มือสั่นจนแทบควบคุมไม่อยู่ความจริงถาโถมจนสมองว่างเปล่า ทั้งหมดนี่ พ่อทำเพื่ออะไร พ่อก้าวเข้ามาใกล้แสงไฟจากรถบรรทุกส่องให้เห็นรอยแผลเก่าเต็มใบหน้าเพื่อให้ลูกเข้าใจว่าโลกนี้ไม่มีความรักมีแต่ความภักดี เสียงปืนอีกนัดดังขึ้นกระทันหันเลือดสาดกระเซ็นกลางสายฝน แต่ครั้งนี้ไม่ใช่พ่อไม่ใช่พี่ชายไม่ใช่เขา หญิงสาวคือคนที่เหนี่ยวไกเธอยืนถือปืนมั่นคงน้ำตาไหลไม่หยุดฉันเบื่อเกมของพวกคุณแล้ว เสียงปืนยังคงก้องสะท้อนในตรอกชายในชุดเกราะหลายคนหันปืนเล็งกลับไปที่หญิงสาวทันทีแต่เธอก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงสายฝนไหลผ่านใบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตาและเลือด พ่อชะงักไปชั่ววินาทีรอยยิ้มบนใบหน้าเริ่มสั่นไหวเธอ ทำอะไรลงไป หญิงสาวหันปืนไปทางพ่อดวงตาเธอเต็มไปด้วยไฟแค้นฉันทำในสิ่งที่คุณไม่กล้าทำ ปลดปล่อยตัวเองจากคำสั่งของคุณ เขายืนระหว่างทั้งสองหัวใจเต้นแรงจนหูอื้อพอแล้วเขาตะโกนไม่มีใครพูดความจริงเลยสักคน พี่ชายหัวเราะอย่างบ้าคลั่งเสียงหัวเราะสลับกับไอเลือดเพราะความจริงคือเราไม่มีวันหนีมันได้ ทันใดนั้นเสียงเฮลิคอปเตอร์ดังขึ้นจากด้านบนแสงสปอตไลท์สว่างจ้าชายในชุดเกราะรีบถอยออกเปิดทางให้เฮลิคอปเตอร์ลงกลางตรอก ประตูเฮลิคอปเตอร์เปิดออกหญิงชราร่างสูงในชุดขาวก้าวลงมาเสียงของเธอนิ่งและเย็นเยียบ หยุดเกมนี้ได้แล้ว ทุกคนในตรอกหยุดนิ่งแม้เสียงฝนก็เหมือนจะเงียบไป พ่อก้าวไปข้างหน้าท่าน ผมทำตามคำสั่งทั้งหมดแล้ว หญิงชราหันมามองเขาแล้วหันมามองหญิงสาวแววตาเหมือนอ่านใจทุกคนได้เพียงชั่วพริบตา เด็กคนนั้นไม่เคยเป็นเป้าหมายเธอกล่าวพวกเธอทั้งหมด คือเหยื่อของการทดลองเดียวกัน สายฟ้าฟาดลงกลางท้องฟ้ามืดมิดเขาแทบหายใจไม่ออก การทดลองอะไรเขาถามเสียงสั่น หญิงชราส่งรอยยิ้มบางการทดลองสร้างคนที่ไม่มีหัวใจ เขายืนนิ่งคำว่าการทดลองก้องสะท้อนในหัวซ้ำแล้วซ้ำแล้วฝนที่กระทบผิวเริ่มไม่รู้สึกหนาวอีกต่อไปมีเพียงความชาและเวิ้งว้าง หญิงสาวก้มหน้ามือที่ถือปืนสั่นจนควบคุมไม่ได้ทั้งหมดนี้พวกเขาใช้เราเป็นเครื่องมือ หญิงชราพยักหน้าเบาๆสายตาเต็มไปด้วยความสงสารจอมปลอมพวกเธอถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทดสอบความภักดีและความรัก พี่ชายหัวเราะทั้งน้ำตาเสียงหัวเราะนั้นเต็มไปด้วยความขมขื่นงั้นทั้งหมดที่เราทำทุกคนที่ตายไม่มีความหมายเลยงั้น พ่อหันไปมองหญิงชรานี่ไม่ใช่สิ่งที่คุณสัญญากับผม หญิงชราหัวเราะเบาๆเสียงนั้นเย็นยิ่งกว่าเสียงฝนสัญญามีไว้เพื่อทำลายเพื่อดูว่าพวกเธอจะทำอะไรเมื่อมันแตกสลาย เขากำปืนแน่นความโกรธพุ่งขึ้นมาจนหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะเขาหันไปมองหญิงสาวมองพี่ชายมองพ่อทุกคนรอบตัวเขา ต่างมีส่วนในเกมโหดร้ายนี้ หญิงชราก้าวเข้ามาใกล้ตอนนี้เลือกซะ ฆ่าพวกเขาและมาอยู่ข้างฉันหรือปล่อยให้ตัวเองตายไปพร้อมกับพวกเขา เฮลิคอปเตอร์ส่งเสียงดังลั่นไฟสปอตไลท์ส่องสว่างจ้าจนมองอะไรแทบไม่เห็น เขายกปืนขึ้นเสียงหัวใจดังในหูราวกับกลองศึกน้ำฝนและน้ำตาไหลรวมกันบนใบหน้า ภาพทั้งหมดที่เคยเกิดขึ้นเสียงหัวเราะในวัยเด็กเพลิงไม่คำสัญญาที่แตกสลายคำพูดของหญิงสาวคำโกหกของพ่อเสียงหัวเราะของพี่ชาย ทุกอย่างประดังเข้ามาในวินาทีเดียว เขาหันกระบอกปืนเล็งไปที่หญิงชรา นิ้วแตะไกปืนแน่นเสียงปืนกึกก้องท่ามกลางสายฝน กระสุนพุ่งฝ่าเสียงฝนและไฟสปอตไลท์ร่างหญิงชราสะดุ้งเล็กน้อยก่อนล้มลงกับพื้นคอนกรีตเสียงปืนของชายในชุดเกราะดังขึ้นเกือบพร้อมกันฝนกลายเป็นม่านเลือดที่สาดกระเซ็นไปทั่วตรอก เขารีบคว้าหญิงสาวและพี่ชายหลบหลังซากรถเสียงปืนดังต่อเนื่องราวกับพายุไม่สิ้นสุด หญิงสาวกรีดร้องนายทำอะไรลงไป รู้ไหมเธอเป็นใคร เขากำปืนแน่นฉันไม่สนอีกแล้วทุกคนแค่ใช้เราเป็นเบี้ย พี่ชายที่นอนเลือดอาบเริ่มหัวเราะทั้งน้ำตาในที่สุด นายก็เหมือนฉัน เสียงเฮลิคอปเตอร์ยังคงดังลั่นแต่เมื่อหญิงชราล้มลงจู่ๆชายในชุดเกราะหลายคนหยุดยิงหันมามองหน้ากันอย่างสับสน ประตูเฮลิคอปเตอร์เปิดอีกครั้งชายหนุ่มใบหน้าเหมือนเขาราวกับกระจกสะท้อนก้าวลงมาเพียงแต่ดวงตาของชายคนนั้นว่างเปล่าไร้ความรู้สึก ต้นแบบล้มแล้วชายคนนั้นเอ่ยเสียงเรียบถึงเวลาที่สำเนาจะสิ้นสุดการทดลอง หญิงสาวอ้าปากค้างสองคนนี้ฝาแฝดเหรอ พ่อยืนนิ่งแววตาเต็มไปด้วยความตกใจที่แท้จริงครั้งแรก ชายแฝดยกปืนขึ้นเล็งทั้งพ่อพี่ชายและเขาในเวลาเดียวกัน ระบบใหม่ไม่ต้องการความรักไม่ต้องการครอบครัวระบบใหม่ต้องการคนที่ฆ่าได้โดยไม่ลังเล เสียงฝนกลบทุกอย่างจนเหลือเพียงเสียงหัวใจเขาเขามีเพียงกระสุนสุดท้ายในปืนและเวลาน้อยกว่าหนึ่งวินาที เพื่อเลือก กระสุนพุ่งฝ่าเสียงฝนและไฟสปอตไลท์ร่างหญิงชราสะดุ้งเล็กน้อยก่อนล้มลงกับพื้นคอนกรีตเสียงปืนของชายในชุดเกราะดังขึ้นเกือบพร้อมกันฝนกลายเป็นม่านเลือดที่สาดกระเซ็นไปทั่วตรอก เขารีบคว้าหญิงสาวและพี่ชายหลบหลังซากรถเสียงปืนดังต่อเนื่องราวกับพายุไม่สิ้นสุด หญิงสาวกรีดร้องนายทำอะไรลงไป รู้ไหมเธอเป็นใคร เขากำปืนแน่นฉันไม่สนอีกแล้วทุกคนแค่ใช้เราเป็นเบี้ย พี่ชายที่นอนเลือดอาบเริ่มหัวเราะทั้งน้ำตาในที่สุด นายก็เหมือนฉัน เสียงเฮลิคอปเตอร์ยังคงดังลั่นแต่เมื่อหญิงชราล้มลงจู่ๆชายในชุดเกราะหลายคนหยุดยิงหันมามองหน้ากันอย่างสับสน ประตูเฮลิคอปเตอร์เปิดอีกครั้งชายหนุ่มใบหน้าเหมือนเขาราวกับกระจกสะท้อนก้าวลงมาเพียงแต่ดวงตาของชายคนนั้นว่างเปล่าไร้ความรู้สึก ต้นแบบล้มแล้วชายคนนั้นเอ่ยเสียงเรียบถึงเวลาที่สำเนาจะสิ้นสุดการทดลอง หญิงสาวอ้าปากค้างสองคนนี้ฝาแฝดเหรอ พ่อยืนนิ่งแววตาเต็มไปด้วยความตกใจที่แท้จริงครั้งแรก ชายแฝดยกปืนขึ้นเล็งทั้งพ่อพี่ชายและเขาในเวลาเดียวกัน ระบบใหม่ไม่ต้องการความรักไม่ต้องการครอบครัวระบบใหม่ต้องการคนที่ฆ่าได้โดยไม่ลังเล เสียงฝนกลบทุกอย่างจนเหลือเพียงเสียงหัวใจเขาเขามีเพียงกระสุนสุดท้ายในปืนและเวลาน้อยกว่าหนึ่งวินาที เพื่อเลือก เขาตัดสินใจในเสี้ยววินาทีเสียงหัวใจดังกลบเสียงฝนและเสียงใบพัดเฮลิคอปเตอร์เขาหันปืนไปทางชายแฝด กระสุนสุดท้ายพุ่งออกแสงแฟลชสว่างวาบกลางสายฝน แต่ทันใดนั้นพี่ชายพุ่งเข้ามาขวางร่างเขากระสุนเจาะทะลุหน้าอกพี่ชายเต็มแรง เลือดสาดกระเซ็นอาบหน้าเขาพี่ชายล้มลงในอ้อมแขนเขาริมฝีปากพี่ชายสั่นไหวพูดเพียงคำเดียวก่อนสิ้นใจ ให้อภัย ชายแฝดไม่หยุดเขายกปืนเล็งอีกครั้งแต่เสียงปืนอีกนัดดังขึ้นจากด้านหลังชายแฝด หญิงสาวยิงกระสุนเจาะเข้าที่ศีรษะชายแฝดร่างนั้นทรุดลงอย่างไร้ชีวิต ความเงียบปกคลุมตรอกในทันทีเสียงฝนกลับมาเด่นชัดอีกครั้ง พ่อค่อยๆทรุดลงกับพื้นสายตาเต็มไปด้วยความว่างเปล่าทั้งหมดนี้เพื่ออะไรเขาพึมพำหญิงสาวทิ้งปืนลงพื้นน้ำตาไหลไม่หยุดเพื่อให้เราเห็นว่าไม่มีใครรอดจากเกมของพวกเขาได้จริงๆเขากอดร่างพี่ชายไว้แน่นสายฝนชะเลือดออกจากมือเขาในหัวมีเพียงเสียงว่างเปล่า แสงไฟสปอตไลท์จากเฮลิคอปเตอร์ดับลงทีละดวงเสียงใบพัดค่อยๆห่างออกไปเหลือเพียงตรอกมืดเงียบมีเพียงเขาและหญิงสาวที่ยังหายใจ เขายังคงกอดร่างพี่ชายไว้ความอบอุ่นในร่างนั้นค่อยๆหายไปพร้อมเสียงฝนที่ซาลงหญิงสาวคุกเข่าลงข้างเขาเธอสั่นจนแทบพูดไม่ได้ มัน จบแล้วใช่ไหมเธอเอ่ยเสียงแผ่ว เขาไม่ตอบสายตายังคงจ้องไปยังใบหน้าพี่ชายที่เปื้อนเลือดริมฝีปากพี่ชายที่ยังคงมีรอยยิ้มจางๆรอยยิ้มที่เขาไม่เคยเห็นมาตลอดชีวิต เสียงเครื่องยนต์เฮลิคอปเตอร์ที่ควรหายไปกลับดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ ดังมาจากหลายทิศทาง ไฟสปอตไลท์อีกหลายดวงฉายลงมาจากท้องฟ้าสาดสว่างทั่วตรอกเผยให้เห็นชายในชุดเกราะนับสิบที่ล้อมทั้งคู่ไว้ทุกด้าน เสียงประกาศดังขึ้นแต่ไม่ใช่เสียงหญิงชราไม่ใช่เสียงพ่อเป็นเสียงผู้หญิงที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน ขั้นตอนหนึ่งเสร็จสิ้นเข้าสู่การทดลองขั้นต่อไป หญิงสาวเงยหน้าขึ้นอย่างไม่อยากเชื่อขั้นต่อไป หมายความว่ายังไง เสียงหัวเราะเย็นชาแผ่วลงมาจากลำโพงพวกเธอคิดว่ามีเพียงพวกเธอสี่คนนั้นหรือ จากเงามืดอีกฟากตรอกเงาร่างนับสิบเก้าออกมาใบหน้าของพวกเขาเหมือนเขาทุกคนเหมือนเขา หญิงสาวก้าวถอยหลังเสียงหัวใจดังในหูจนแทบแตก เขายืนนิ่งจ้องไปยังร่างจำลองของตัวเองที่ล้อมรอบไว้ทุกด้านและในวินาทีนั้นเขารู้ว่านี่ไม่ใช่ตอนจบของเกม นี่คือการเริ่มต้นที่แท้จริง เสียงฝนกลับมาตกหนักอีกครั้งหยดน้ำกระทบคอนกรีตดังสม่ำเสมอราวกับเสียงกลองประโคมรับความตาย เงาร่างที่เหมือนเขานับสิบเดินเข้ามาใกล้ทุกการก้าวพร้อมเพรียงราวกับหุ่นยนต์ใบหน้าไร้อารมณ์ดวงตาว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจเดียวกันฆ่าเขา หญิงสาวหันไปมองเขาพวกนั้นคือแกทั้งหมดเสียงเธอสั่นทั้งกลัวทั้งตกใจ เขากำปืนแน่นแม้เหลือเพียงแมกกาซีนเปล่าไม่ใช่ฉัน พวกนั้นคือสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นมา เสียงจากลำโพงดังขึ้นอีกครั้งเย็นชาและเต็มไปด้วยการควบคุมต้นแบบที่แท้จริง คือการอยู่รอดเพียงหนึ่งเดียว ทันใดนั้นร่างโคลนทั้งหมดพุ่งเข้ามาพร้อมกันเหมือนคลื่นทะเลเลือด เขาผลักหญิงสาวไปด้านข้างใช้ร่างพี่ชายที่ไร้ชีวิตเป็นโล่ชั่วคราวเสียงกระสุนและมีดสั้นกระแทกเข้ากับเนื้อและโลหะดังสนั่น หญิงสาวคว้าปืนจากพื้นเหนี่ยวไกใส่ร่างโคลนไม่หยุดแต่จำนวนพวกมันมากเกินไปคลื่นมนุษย์ไร้จิตสำนึกถาโถมเข้ามาเหมือนไม่มีวันสิ้นสุด ท่ามกลางความโกลาหลเสียงเฮลิคอปเตอร์อีกลำปรากฏบนท้องฟ้าแต่ครั้งนี้เป็นสีขาวสะอาดมีสัญลักษณ์รูปวงกลมแตกครึ่งสัญลักษณ์เดียวกับรอยสักบนร่างเขาและพี่ชาย บันไดเชือกหย่อนลงมาเสียงผู้ชายที่ไม่คุ้นหูประกาศดังลั่น ถ้าอยากรอดจงขึ้นมาเดี๋ยวนี้ เขามองหญิงสาวหญิงสาวมองเขาดวงตาทั้งคู่เต็มไปด้วยคำถามเดียวกันเชื่อได้ไหม แต่พวกโคลนกำลังปิดล้อมเข้ามาใกล้ทุกวินาที เขากระชับมือหญิงสาวแน่นดวงตาทั้งคู่สบกันเพียงเสี้ยววินาทีก่อนตัดสินใจกระโจนขึ้นบันไดเชือก เสียงลมแรงจากใบพัดเฮลิคอปเตอร์กรีดผ่านหูทำให้เสียงฝนและเสียงกรีดร้องของโคลนกลายเป็นเพียงเสียงอื้ออึงในความว่างเปล่า มือเขาจับเชือกแน่นจนเลือดซึมหญิงสาวปีนตามหลังโคลนหลายตัวพุ่งเข้ามาจับปลายขาเธอเธอกรีดร้องสุดเสียง เขาหันกลับมาดึงมีดจากเอวฟาดใส่แขนโคลนเลือดกระเด็นมือปลอมหลุดออกจากเชือกร่างโคลนตกกระแทกพื้นแตกกระจายราวตุ๊กตาไร้ชีวิต พวกเขาปีนขึ้นจนถึงประตูเฮลิคอปเตอร์ชายในชุดเกราะสีขาวคว้าตัวทั้งคู่ขึ้นมาเสียงเครื่องยนต์คำรามเครื่องลอยสูงขึ้น ทิ้งตรอกเต็มไปด้วยไฟและเลือดไว้ข้างหลัง หญิงสาวหอบหายใจดวงตายังเต็มไปด้วยความตกใจและหวาดระแวงนี่ เราปลอดภัยแล้วใช่ไหม ชายในชุดเกราะไม่ตอบเขาเพียงยกหมวกกันน็อกออกเผยใบหน้าที่ทำให้เขาชะงักจนหายใจไม่ออก ใบหน้าของเขาเองอีกหนึ่งสำเนาแต่มีรอยสักสองวงซ้อนกันแต่ครึ่งทั้งคู่ สำเนานั้นยิ้มบางเสียงทุ้มเย็นชายินดีต้อนรับสู่ระดับสองของการทดลอง ประตูเฮลิคอปเตอร์ปิดลงเสียงล็อกประตูดังคลิกและในทันทีไฟภายในเปลี่ยนเป็นสีแดงฉาน เสียงใบพัดเฮลิคอปเตอร์ยังคงดังสนั่นแต่ภายในห้องโดยสารกลับเงียบราวกับสุสาน ไฟสีแดงสาดลงบนใบหน้าสำเนาที่อยู่ตรงหน้ารอยยิ้มของมันสงบนิ่ง แต่ในดวงตาเต็มไปด้วยการคำนวณ หญิงสาวขยับตัวถอยหลังเล็กน้อยมือเธอยังจับปืนแน่นแม้จะรู้ว่ากระสุนหมดไปแล้ว เขาจ้องสำเนานั้นด้วยสายตาแข็งกร้าวนี่คืออะไรระดับสองหมายถึงอะไร สำเนาหัวเราะเบาๆระดับหนึ่งคือการทดสอบความรักและการทรยศระดับสองคือการลบทุกอย่างที่เหลืออยู่ในตัวเจ้า ประตูด้านหลังห้องโดยสารเปิดออกเผยห้องกระจกเต็มไปด้วยน้ำสีฟ้าเรืองแสงด้านในมีร่างมนุษย์อีกนับสิบลอยอยู่ในของเหลวนั้นทุกใบหน้าคือเขาเองในสภาพต่างๆทั้งเด็กวัยรุ่นและผู้ใหญ่ หญิงสาวอ้าปากค้างพระเจ้าพวกเขาเลี้ยงนายมาตั้งแต่เกิด สำเนาผู้เสียงเรียบไม่ใช่เลี้ยงแต่สร้าง เขาหยุดหายใจไปชั่วขณะภาพทุกความทรงจำพลันแตกสลายเสียงหัวเราะของพ่อรอยยิ้มของพี่ชายน้ำตาของหญิงสาวทั้งหมดคือการเขียนโปรแกรม ไม่มีอะไรจริงเลยเขากระซิบ สำเนาก้าวเข้ามาใกล้ยื่นมือมาทางเขาเลือกซะ อยู่ข้างฉันหรือกลายเป็นเศษซากอย่างพวกที่เหลือ หญิงสาวก้าวมาขวางเสียงเธอสั่นแต่เด็ดขาดะอย่าเชื่อมัน นายยังมีทางเลือกของตัวเอง เขามองทั้งคู่มือกำแน่นจนเจ็บภายในหัวเสียงความทรงจำปลอมและเสียงหัวใจจริงปะทะกันจนแทบระเบิด ไฟแดงในห้องกระพริบถี่ขึ้นเสียงไซเรนดังขึ้นราวกับนับถอยหลัง เขาตัดสินใจพุ่งเข้าไปคว้ามีดจากเข็มขัดสำเนาและแทงตรงเข้าที่หน้าอกมันเต็มแรง เลือดสาดกระเซ็นสำเนาหัวเราะทั้งที่มีดฝังในอกดีมาก นั่นแหละ การทดสอบเริ่มต้นแล้วจริงๆพื้นเฮลิคอปเตอร์สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงประตูห้องกระจกเปิดออกร่างโคลนในของเหลวเริ่มขยับดวงตาเปิดพร้อมกันทีละคู่ เสียงไซเรนดังระงมทั่วห้องโดยสารร่างโคลนในน้ำเรืองแสงเริ่มตื่นขึ้นพร้อมกันดวงตานับสิบคู่ลืมขึ้นในเวลาเดียวกันทุกสายตาจ้องมาที่เขาและหญิงสาว เฮลิคอปเตอร์สั่นสะเทือนรุนแรงไฟสีแดงกระพริบถี่ขึ้นจนแทบมองไม่เห็นทาง เขามองหญิงสาวหญิงสาวมองกลับดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวและความหวังเพียงเล็กน้อย เขากำมือเธอไว้แน่นครั้งนี้เราจะไม่หนีเสียงเขานิ่งแต่น้ำเสียงเต็มไปด้วยการตัดสินใจสุดท้าย หญิงสาวพยักหน้ารอยยิ้มจางปรากฏบนใบหน้าที่เปื้อนเลือดและน้ำตา เขาดึงสลักระเบิดที่ซ่อนในเสื้อเกราะพี่ชายมองไปรอบๆห้องครั้งสุดท้ายใบหน้าของโคลนทั้งหลายความทรงจำปลอมทั้งหมดเกมที่ไม่เคยยุติธรรมตั้งแต่ต้น ให้มันจบตรงนี้เขากระซิบ เขาโผล่เข้ากอดหญิงสาวแน่นและโยนตัวทั้งคู่เข้าห้องน้ำเรืองแสงที่เต็มไปด้วยโคลน แสงขาวสว่างวาบปกคลุมทุกอย่างเสียงระเบิดดังสนั่นจนโลกทั้งใบเงียบลง รุ่งสางวันถัดมาฝนหยุดตกเพลิงไม่ในซากเฮลิคอปเตอร์ค่อยๆมอดดับท้องฟ้าสีเทาอ่อนเผยรังสีแรกของวันใหม่ ท่ามกลางเศษซากที่ไม่เกรียมชายในชุดเกราะสีขาวกลุ่มใหม่เดินตรวจสอบพื้นที่หนึ่งในนั้นหยิบกล่องโลหะเล็กๆออกมาจากใต้ซาก บนฝากล่องมีสัญลักษณ์รูปวงกลมแตกครึ่งภายในมีเศษ ดี เอ็น เอ ที่ยังสมบูรณ์ เสียงวิทยุดังขึ้นจากด้านบนการทดลองหนึ่ง สิ้นสุด ชายในชุดเกราะยกกล่องขึ้นแสงตะวันสะท้อนบนโลหะเย็นเฉียบอเริ่มการทดลองสอง ภาพค่อยๆมืดลงเหลือเพียงเสียงลมอ่อนๆพัดผ่านทุ่งร้าง จบภาคหนึ่ง ภาคไทย สายลมยามค่ำพัดผ่านซอยแคบปลิ้นอาหารร้อนๆลอยคลุ้งในอากาศ เสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ดังเบาๆไฟถนนกระพริบสลัวส่องทางข้างหน้า เขาสวมหมวกกันน็อกปิดหน้าเสื้อแจ็คเก็ตเก่าเต็มไปด้วยฝุ่น หัวใจของเขาเต้นแรงมือสั่นเมื่อหยิบถุงอาหารขึ้นมา หน้าบ้านหลังใหญ่ปรากฏตรงหน้าประตูเหล็กสูงทึบและเงียบสงัด เธอเปิดประตูออกมาสายตาเธอสบตาเขาโดยไม่ตั้งใจ ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความสงสัยรอยยิ้มบางๆบนใบหน้าเธอแข็งค้าง เขาถอดหมวกออกอย่างช้าๆผมยุ่งปรกหน้าจากเหงื่อและลม เธออ้าปากค้างมือเธอสั่นจนถุงอาหารเกือบหล่น ภาพความทรงจำเก่าผุดขึ้นมาในหัวเธอชายคนนี้คือคนที่เธอเคยรักและหายไป เสียงหัวใจเต้นแรงก้องในหูทั้งคู่ความเงียบรอบตัวกลายเป็นเสียงอึกทึกในจิตใจ แสงไฟจากบ้านสาดส่องใบหน้าแท้จริงของเขารอยช้ำเก่าและรอยยิ้มเจ็บปวดเผยออกมา เธอก้าวถอยหลังลมหายใจเธอขาดห่วงและเต็มไปด้วยความตกใจ เท้าของเธอสะดุดพื้นหินเย็นแข็งเสียงลมหายใจสั่นสะท้อนในหูตัวเอง กลิ่นควันอาหารยังคงอบอวลแต่กลับรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวขาดหายไป เขายืนนิ่งสายตาเต็มไปด้วยความกังวลและความหวัง ไฟถนนกระพริบอีกครั้งเงาใบหน้าของเขาสลับระหว่างสว่างและมืด น้ำเสียงเธอสั่นเมื่อพูดออกมาชื่อของเขาหลุดจากริมฝีปากอย่างไม่ตั้งใจ มือของเขากำแน่นจนเส้นเลือดปูดริมฝีปากสั่นแต่ยังเงียบ เสียงจิ้งหรีดดังขึ้นรอบข้างทว่าหัวใจทั้งคู่กลับได้ยินเพียงเสียงเต้นของกันและกัน เธอก้าวเข้าใกล้เพียงครึ่งก้าวแล้วหยุดราวกับมีบางอย่างกั้นกลาง สายลมแรงพัดผ่านผมเธอปลิวปะทะใบหน้าเขากลิ่นน้ำหอมอ่อนๆที่เขาจำได้ชัดเจนตีขึ้นมา เขายกถุงอาหารขึ้นตรงหน้ามือสั่นจนถุงสั่นตามจังหวะหัวใจ แววตาเธอเริ่มเปลี่ยนจากตกใจเป็นเจ็บปวดน้ำตาเริ่มเอ่อคลอในดวงตากลมใส ริมฝีปากเธอสั่นเหมือนอยากถามบางอย่างแต่คำถามนั้นกลับติดอยู่ในลำคอ เขาก้าวไปข้างหน้าแต่เสียงเปิดประตูดังมาจากด้านหลังเธออย่างกระทันหัน เสียงประตูบ้านเปิดออกอย่างแรงบานประตูเหล็กกระทบผนังดังสะท้อนในซอยเงียบ ชายอีกคนก้าวออกมาใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความสงสัยและโกรธเกรี้ยว สายตาเขามองสลับไปมาระหว่างเธอกับคนส่งอาหารความเงียบกลายเป็นแรงกดดันจนหายใจติดขัด มือเธอรีบปาดน้ำตาร่างเธอสั่นจนแทบยืนไม่ไหว คนส่งอาหารยืนนิ่งสายตาคมแข็งตัดผ่านอากาศราวกับคมมีด ชื่อของชายคนนั้นถูกเอ่ยขึ้นเสียงนั้นสั่นและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ชายที่เพิ่งออกมาเริ่มเดินเข้าหาเขาฝีเท้าหนักและช้าเหมือนเสียงกลองเตือนภัย ลมแรงพัดกระแทกถุงอาหารหล่นลงพื้นเสียงพลาสติกแตกดังท่ามกลางความเงียบ กลิ่นอาหารร้อนผสมกับกลิ่นฝุ่นควันในอากาศทำให้บรรยากาศยิ่งอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก มือทั้งสองฝ่ายเริ่มกำหมัดความทรงจำเก่าและความลับที่ซ่อนมานานกำลังจะถูกเปิดเผย เสียงหัวใจเต้นดังรัวในอกทุกคนเธอยกมือขึ้นกดหน้าอกตัวเองราวกับจะหยุดเสียงนั้น ชายที่เพิ่งออกมาจากบ้านจ้องตาเขม็งน้ำเสียงเต็มไปด้วยความสงสัยและโกรธ เขาก้าวเข้าใกล้คนส่งอาหารสายตาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่ได้เอ่ยออกมา คนส่งอาหารยืนนิ่งริมฝีปากสั่นเล็กน้อยเหมือนจะพูดแต่หยุดไว้ เธอหันมามองเขาน้ำตาเริ่มไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว ลมเย็นพัดผ่านร่างกระลิ่นดินเปียกจากสายฝนที่ตกก่อนหน้านี้ตีขึ้นมา เธอเอ่ยถามเสียงสั่นคำถามนั้นเหมือนกรีดใจของทั้งคู่ เขาเงยหน้าขึ้นแววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและยอมรับ เสียงฝีเท้าของชายอีกคนหยุดกึกบรรยากาศรอบตัวเงียบงันเหมือนเวลาหยุดเดิน เขาพูดออกมาในที่สุดเสียงแหบต่ำเต็มไปด้วยความจริงที่เก็บซ่อนมานาน ฉันไม่เคยจากไปจริงๆดวงตาเธอเบิกกว้างลมหายใจเธอสะดุดและหัวใจแทบหยุดเต้น ชายอีกคนกำมือแน่นสายตาเต็มไปด้วยความสับสนและโกรธแค้น เสียงสายลมแรงพัดประตูดังปังทุกสายตาจับจ้องไปที่เขาเพียงคนเดียว อยากให้ฉันเปิดเผยความลับทั้งหมดของเขาในฉากถัดไปเลยไหม เขาก้มหน้าลงเล็กน้อยเงาของไฟถนนทอดยาวปกปิดครึ่งใบหน้า เสียงของเขาสั่นเมื่อเอ่ยต่อทุกคำเหมือนบาดลึกลงในใจเธอ ฉันกลับมาเพราะสัญญาที่เคยให้ไว้กับเธอ ดวงตาเธอสั่นระริกความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นราวกับภาพเงาที่ไม่เคยหายไป ชายอีกคนขมวดคิ้วแน่นเสียงเขาแข็งและดังขึ้น สัญญาอะไรเธอไม่เคยบอกฉันเรื่องนี้ เธอหันมองชายคนนั้นน้ำเสียงเต็มไปด้วยความสับสนและกลัว ฉันคิดว่าเขาตายไปแล้ว ความเงียบกลับมาอีกครั้งเสียงจิ้งหรีดในพงหญ้าดังขึ้นเหมือนกรีดอากาศเงียบสงัด เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆน้ำตาเกาะอยู่บนขอบตาแต่รอยยิ้มเจ็บปวดผุดขึ้นบนใบหน้า ฉันหายไปเพราะพยายามปกป้องเธอ มือเธอกำแน่นจนเล็บจิกลงในฝ่ามือเลือดซึมออกมาเล็กน้อยแต่เธอไม่รู้สึกเจ็บ ชายอีกคนก้าวมาขวางตรงกลางร่างเขาเต็มไปด้วยความโกรธและความหึงหวง ออกไปจากที่นี่เธอไม่ต้องการเธออีกต่อไป เขาไม่ขยับสายตาคมจ้องลึกเข้าไปในดวงตาเธอ ให้เธอพูดเองว่าเธอต้องการอะไร เธอกัดริมฝีปากกับน้ำตาไหลพรากขณะมองสองคนตรงหน้า อยากให้ฉันเขียนต่อแบบเธอต้องเลือกทันทีจุดตัดสินใจพีค เธอสั่นศีรษะเบาๆน้ำตาไหลไม่หยุดราวกับไม่สามารถควบคุมได้ เสียงลมหายใจของเธอถี่และหนักทุกคำที่พูดออกมาเหมือนหลุดจากแรงกดดันที่เก็บไว้ ฉันฉันไม่รู้ว่าควรเลือกใคร ชายอีกคนกัดฟันแน่นกำหมัดจนเสียงข้อนิ้วดังกรอบแกรบ เขาก้าวเข้ามาอีกก้าวใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธและความเจ็บปวด คนส่งอาหารยังคงยืนนิ่งดวงตาแดงจัดเหมือนคนที่ผ่านการต่อสู้มาทั้งชีวิต ทันใดนั้นเสียงรถยนต์ดังลั่นเข้ามาใกล้อย่างรวดเร็ว ไฟหน้ารถสาดสว่างเข้ามาร่างทั้งสามหยุดนิ่งด้วยความตกใจ รถคันนั้นพุ่งเข้ามาที่ประตูบ้านเสียงเบรกดังลั่นและยางเสียดสีกับพื้นถนน ประตูเหล็กสั่นสะเทือนอย่างแรงเสียงกระแทกทำให้ทุกคนหันไปพร้อมกัน ร่างหนึ่งก้าวลงมาจากรถใบหน้าเต็มไปด้วยบาดแผลและคราบเลือด เสียงเขาแหบและสั่นแต่เต็มไปด้วยความเกลียดชังและแค้นฝังลึก ไม่มีใครได้เธอ นอกจากฉัน ดวงตาเธอเบิกกว้างร่างกายแข็งทื่อเพราะความกลัวและตกใจสุดขีด คนส่งอาหารขยับตัวมาข้างหน้าท่าทางพร้อมปกป้องเธอทันที ชายอีกคนหันมามองความสับสนเปลี่ยนเป็นความตกใจจนพูดไม่ออก บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความตึงเครียดเสียงลมแรงและเสียงเครื่องยนต์ที่ยังไม่ดับดังคลออยู่เบื้องหลัง